สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ในเรื่องการนับวันเดือนปีตามระบบจันทรคติ ซึ่งเราเรียนการนับวันนับเดือนไปแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมานับปีตามระบบจันทรคติกันนะคะ การนับวันเดือนปีตามจันทรคติ เราถือเอาการโคจรของดวงจันทร์รอบโลกเป็นหลักนะคะ การนับวันตามจันทรคติจะเป็นวันข้างขึ้นและวันข้างแรมนะคะ วันข้างขึ้นจะเริ่มตั้งแต่ขึ้นหนึ่งค่ำไปจนถึงขึ้นสิบห้าค่ำก็คือเริ่มที่หนึ่งค่ำสองค่ำสามค่ำไล่ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงขึ้นสิบห้าค่ำส่วนวันข้างแรมนั้นนะคะ เราจะเริ่มตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำไล่ไปเรื่อยๆเช่นกันจนถึงแรมสิบห้าค่ำนะคะ ทีนี้นักเรียนดูข้างขึ้น ลักษณะของดวงจันทร์ที่เรามองเห็นในหนึ่งเดือนนะคะ นักเรียนสังเกตดูนะคะ รูปในรูปนะคะ มันจะเริ่มขึ้นตั้งแต่หนึ่งค่ำสองค่ำสามค่ำขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ คืนข้างขึ้นดวงจันทร์จะค่อยๆโตขึ้นจนสว่างเต็มดวง เรียกว่าคืนเดือนเพ็ญเห็นไหมคะ จะค่อยๆขึ้นขึ้นขึ้นไปจนถึงเต็มดวงนะคะ จนสว่างเต็มดวงเราเรียกว่าคืนเดือนเพ็ญนะลูก ทีนี้มาดูข้างแรมนะคะ ข้างแรมก็เช่นกันนะคะข้างแรมดวงจันทร์จะค่อยๆแหว่งเป็นรูปเสี้ยวเล็กๆจนมืดไปทั้งดวง เรียกว่าคืนเดือนมืดนะคะ ดูข้างแรม มันจากที่มันที่ขึ้นเต็มดวงของข้างขึ้นนะคะ ทีนี้พอมันเป็นแรมหนึ่งค่ำนักเรียนสังเกตดูรูปภาพแรมหนึ่งค่ำสองค่ำสามค่ำสี่ค่ำไล่ไปเรื่อยๆจนถึงแรมสิบห้าค่ำมันจะแหว่งนะคะ จนเป็นในที่สุดก็จะเป็นคืนเดือนมืด เราเรียกว่าข้างแรมนะคะ ทีนี้ช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงของดวงจันทร์จนครบรอบนั้น เป็นช่วงเวลาหนึ่งเดือน แต่จำนวนวันในเดือนทางจันทรคติแตกต่างจากสุริยคติก็คือ เดือนคี่นะคะ ได้แก่เดือนหนึ่ง เดือนสาม ห้า เจ็ด เก้า และเดือนสิบเอ็ดจะมีอยู่ ยี่สิบเก้า วัน ส่วนเดือนคู่ได้แก่เดือนสอง เดือนสี่ เดือนหก เดือนแปด เดือนสิบ และเดือนสิบสองจะมี สามสิบ วันนะคะ